สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อันไปร้านไทยมานะครับเนาะ ครับกะ วันอาทิตย์ก็ออกไปซื้อของครับเนาะไปซื้อแนวอยู่แนวกินล่ะครับอาทิตย์หนึ่งออกไปเทื่อนึงครับไปร้านไทยนะที่ลงไปนะครับเนาะของที่ได้มา ก็หลายๆอย่างครับหมกฮุ่งครับเนาะ ครับ หน่อไม้ ส้มครับ กับหมกฮุ่งก็ ร้อยกว่าบาทนี่แหละครับหน่วยมาใหญ่แซ่บอยู่ อันนี้ก็ หลายๆอย่างครับ พวกขนมพวกอันนี้ล่ะครับของใส่เนี่ยเนาะ มะม่วงกวน มะม่วงสด ครับเครื่องดื่มครับ <laughs> เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพมันนะครับเป็นผักเป็นหยังครับ ครับปูเป็นปลาเป็นหมูครับเนาะไก่ ข่าตะไคร้ครับ พวกปลาร้าครับปลาร้ากะปิ นั่นล่ะครับ อาหารบ้านเฮาขาดบ่ได้ก็ขนม จากขนมไทยเพิ่นว่า <laughs> พวกกะปิปลาร้านะครับขาดบ่ได้เนาะ ผัก ครับซื้อแนวมากินเหรอครับพวกผักกะเพราเหรอครับมาไว้อันเอาไปทอดขาดบ่ได้ขึ้นครับ เครื่องดื่ม <laughs> หมูเอามาย่างครับนี่เขา เฮ็ดเป็นอันนั้นไว้หมูสามชั้นครับ ไข่กินง่ายๆนะครับเนาะไข่มาทอดอาทิตย์หนึงออกไปเทื่อนึงครับ ไปซื้อ ครับอาทิตย์ละเทื่อท่านละซื้อมาตุนไว้ ครับ ไปเฮ็ดกินแต่ยามมื้อแลงครับ คันยามเที่ยงก็ กินข้าวอยู่อ่าเพิ่นก็เลี้ยงครับเนาะตักแก่ ครับขอบคุณหลายๆนะครับเนาะให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับวันนี้ก็เอาคลิปแค่นี้นะครับ